สวัสดีครับ สวัสดี ต้นไทย ชาแนลนะครับ ช่องของต้นไทย ชาแนล ครับ สวัสดี ทุกผู้ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเบิ่ง งานลอกหน้าดินนะครับ งานลอกหน้าดินงานบอ แม่นงานบอนะครับ เป็นงานลอกหน้าดินนี่แหละครับ ที่ เตรียมดินมาจะปลูกหญ้าเนาะครับเนาะ วันนี้เรามาเบิ่งโคบสุ PC 210นะครับกับ รถ10ล้อ นะครับ FXZ 360นะครับ ตอนนี้แมคโครก็กำลังลอกหน้าดินอยู่นะครับ ลอกปรับพื้นที่ให้ได้เสมอ 100% นะครับ ปรับพื้นที่เนี่ยนะครับ ที่ลอกมาแล้วนะครับ เห็นมั้ยเนาะครับเนาะ ครับผมนี่เป็นพื้นที่เดี๋ยวเราจะทำการปลูกหญ้าสวยงามนะครับ เอาไว้แต่ ผู้คนมาเยี่ยมมาเยือนของทีม งานแพรว่านะครับ มาเบิงกล้วยเบิงงัวเนาะ ต้อนรับผู้มาเยือนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวงานเสร็จก็ สิออกมาสวยงามนะครับก็ ภาพสวยๆภาพเขียวๆเนาะให้เบิ่งเนาะครับเนาะ จะเป็นงาน ใกล้ๆนะครับมื้อนี้ใกล้ๆ ซอยใกล้ๆครับ แมคโครเป็นกำลัง หาพื้นที่อยู่นะครับกำลัง เคลียร์อยู่ ครับ แต่สิมีฝุ่นแน่นะครับเนาะ ถ้าบ่มีแอร์ก็ลำบากอย่างรถไถเนี่ยครับรถไถก็บ่มีแอร์เนาะ อย่างรถคันอื่นมีแอร์เบิดนะครับก็ใครแน่นะครับ ก็สบายแน่เนาะ คันนี้ก็เป็นเดก้านะครับเดก้า เป็นหัวนางฟ้านะครับเนาะหัวนางฟ้า เป็นเดก้า270นะครับ FXZ นะครับเป็นตัวฮิตเลยตัวนี้นะครับราคาค่อนข้างจะสูงนะครับตัวนี้ ซื้อขายกันราคาหลักล้านนะครับ เบิ่งการเฮ็ดงานเนาะก็ถือว่าเร็วนะครับ ก็พูดถือว่าดินแข็งครับมองนี่ดินแข็ง เนาะดินแข็งเลยเพราะว่ารถยำไปยำมานะครับ ก็เริ่มแน่นเนาะครับเริ่มแน่นเริ่มแข็ง เอาซองกล้องแล้วเอาหาระดับแล้วนะครับ หาระดับแล้วเดี๋ยวเอาปรับระดับให้ได้ อีกคร่าวๆนึงก่อนแล้วเราจะส่องกล้องมาอีกเทื่อนึงนะครับ ตอนนี้เป็นงานกล้องเลยครับเฮ็ดงานตามกล้องนะครับเนาะ กล้องปรับระดับนะครับ สูงต่ำ สูงต่ำตามกล้องปรับระดับเลย นะครับ ตามคิวมาเลยนะครับ เบิ่งกับเพิ่นดีนะครับเบิ่งเพิ่นดี ในการเฮ็ดงานเนาะ อันนี้ก็เป็นเมกานะครับ เมกา500เป็นเครื่องคอมมาเร็วนะครับเครื่อง5สูบนะครับ เป็น6ล้อนะครับ6ล้อ เป็นรถประกอบเนาะคันนี้ ครับเป็นยาง900นะครับ คอมมาเร็วเนาะ ไปแล้วครับ ขั้นต่อมาก็เป็น FXZ นะครับเป็นเดก้าคือกันนะครับเดก้า คอมมะเร็วนะครับเป็นเครื่องคอมมะเร็ว เครื่อง6สูบ นะครับ360แรงม้าครับผม เป็นยางพันนะครับ ยางพันลอยนะครับยางพันลอย นี่เป็นยางใหญ่นะครับยางแบกนะครับ เคยแบกมาแล้วนะครับ50ตันนะครับ นี่นะครับ เคยใส่แบกมา50ตันนะครับ และในพื้นที่เจ้าของนะครับ รวมกับน้ำหนักรถอีก12ตัน รถอีก12ตันนะครับก็เป็น60กว่าตันนะครับ เนี่ยนะครับแบกมาแล้วนะครับ 60 กว่าตัน สบายสบายครับ กับยางขนาดยาง295เนาะครับยาง295เป็นยางแบกโดยเฉพาะนะครับ คนแบกเขาจะหู้กันนะครับ แต่ก็บ่ดีนะครับว่าการแบกก็เฮ็ดให้เรา เสียหายหลายอย่างนะครับแต่บางทีบ่คุ้มนะครับบ่คุ้มกับงานนะครับ เอาพอดีพอดีตามกฎหมายดีที่สุดครับ อย่าไปแล่นถนนหลวงนะครับเด้อแรงงานแบก นี่แบกในพื้นที่เจ้าของเองนะครับ เพื่อว่าใส่เต็มกล่องเลยนะครับใส่เต็มกล่อง พูนหลังเตาไปเลยนะครับพูนหลังเตา นี่เขาก็ใส่พอดีนะครับ9ตัก10ตัก นะครับ เอาพอดีพอดีนะครับ งานบ่ได้ เร่งด่วนเนาะเอาแบบรถบ่ส้มเนาะครับเนาะ ต่อคิวอีก3ขั้นนะครับ3ขั้นก็ ขั้นที่2เนี่ยเป็นคอมมาเร็วคือกันนะครับเป็นเดก้าคอมมาเร็วคือกัน นะครับเครื่อง360เป็นรถลากพ่วงนะครับ รถลากพ่วง ส่วนข้างบนเป็นปั๊มสาย ตัวฮิตนะ270นะครับ ตัวฮิตเลย นี่ก็จะลอกมาเรื่อยๆนะครับลอกมาเรื่อยๆ กำลังดีครับ กำลังดี ในการ ขุดเนาะแห้งดีครับรุ่นใหญ่เนาะครับเนาะ รุ่นใหญ่สุดยอดของพละกำลังเลย ครับ ยกของก็ได้หลายเนาะครับเนาะ ผมเคยไปยกเป็นตันนะครับเป็นตันยกสบายสบายเลย ถือว่ากำลังดีนะครับนะ เบิ่งกัน ม่วนๆนะครับเนาะ เบิ่งเพื่อความบันเทิง เปิดเพลินนะครับ แต่ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะสำหรับเครื่องมือหนัก นะครับผู้ที่ชื่นชอบเนาะ ผู้ที่บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งนะครับเด้อบ่ต้องเบิ่งผู้บ่มักบ่ต้องเบิ่งเนาะ เอาแต่ผู้มักเนาะครับเนาะเอาแต่ผู้มัก กดผ่านไปเลยก็ได้นะครับ งานถมที่ถมเฮ็ดถนนหนทางครับ ก็ต้องใส่เครื่องมือพวกนี้แหละครับประเภทนี้แหละ ครับเป็นเครื่องมือหนัก ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่ก็งานล้อบ่เป็นงานเก่านะครับ งานเก่าก็สิช้าน้อยนะครับ งาน ก็เบิ่งกันเพิ่นๆนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อครับเด้อ ช่องต้นไทย ชาแนลเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ